สวัสดีครับ ทีมงานเรานะครับ สอบถามมา เรื่อยๆต่อเนื่องสม่ำเสมอ เกี่ยวกับประเด็น9แปลง3ปี สามารถที่จะต่อเนื่องหรือว่าจะมีสเต็ปมีขั้นตอนยังไง มาโดยตลอด ซึ่งในส่วนของผมเอง เราก็ได้แบ่งปันนะครับ ประเด็นนี้ไว้เยอะพอสมควรมากๆนะครับ ก็เลยจะมาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูหน้างาน เดี๋ยวจะพาทบทวนในเรื่องของ9แปลง3ปีเสมอไปหรือเปล่า มันคืออะไรน้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปยื่นกู้กี่หลัง
สองหลัง
2 หลังครับวันนี้น้องบอสกับน้องเบสจัดไป2หลัง Enjoy Home เฟส7นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเฟส7แล้วนะครับ3เดือน3เดือนเริ่มยื่นกู้ ใช่ไหมน้องบอสน้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฟส7มีทั้งหมดกี่หลังครับ
7หลังครับ
7หลังวันนี้เรายื่นกู้หลังที่เท่าไหร่บ้าง
หลังที่
หลังที่1กับ
หลัง 1กับ2
2นะครับ วันนี้เรายื่นกู้หลังที่1กับ2เพราะมีเพียงแค่7หลังเท่านั้น นี่คือสิ่งดีๆที่เราอยากที่จะส่งต่อนะครับ เราเดินทางมาถึง3เดือนพอดี ยื่นกู้พอดี ตามสเต็ปของเราไม่เกิน4เดือนต้องได้โอน เพราะเราโฟกัสที่ความเร็ว อยากให้ทีมงานเราเห็นภาพไปด้วยกัน การเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลัง ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันเกินเอื้อมเราอีกต่อไป และที่สำคัญคือ ไม่ได้ใช้เวลายาวนานอะไรครับ ไม่ได้ใช้เวลายาวนานอะไรเลย แป๊บเดียวเราสามารถที่จะ ได้ผลลัพธ์ นะครับ สร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างความแตกต่าง ส่งต่อเรื่องราวดีๆได้แล้ว ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดีอย่างที่บอก ทีมงานเราสอบถามมานะครับว่า9แปลง3ปีเสมอไปไหมมันเป็นสเต็ปขั้นตอนยังไง ทบทวนกันนิดนึงนะสำคัญมากๆ เพราะบางคนคิดว่ามันแบ่ง3ปีมันก็แบ่งได้ตลอด ครบ3ปีมันก็แบ่งได้ตลอด ฉันก็พอที่จะมีทุนส่วนต่างกำไรต่างๆ ฉันก็สามารถที่จ่ายค่าที่ดินได้ แล้วก็ไปจับที่ อาจจะเกิดประเด็นที่ไม่สามารถที่จะ แบ่งต่อได้ มีเหมือนกันนะครับ เราย้อนกลับมาฟังข้อกฎหมายสั้นๆก่อนนะ เขาบอกว่าการจัดสรรที่ดิน ตามกฎหมายนะครับเขาบอกว่าคือการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยตั้งแต่10แปลงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกัน หรือแบ่งจากที่ดินที่มีพื้นที่ติดต่อกัน โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ทางนี้รวมถึงการ แบ่ง ที่ดินไว้ยังไม่ถึง10แปลง และต่อมาทยอยแบ่งจนครบ10แปลงภายใน3ปีก็เข้าข่ายจัดสรรด้วยถ้าว่ากันง่ายๆ แบ่งที่ดินตั้งแต่10แปลงขึ้นไป นะครับไม่ว่าจะแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือที่ดินที่มีพื้นที่ติดต่อกันโดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทนนะ และรวมถึงการแบ่งไว้ยังไม่ถึง10แปลงและทยอยแบ่งจนครบ10แปลงภายใน3ปีก็เข้าข่ายจัดสรร อันนี้คือข้อกฎหมายนะครับ ข้อกฎหมาย ถ้าเราฟังตามที่ผมบอก ไม่มีคำว่าแบ่งที่ดินเป็นของนายกนายขอนายก10แปลงนายขอ10แปลง นายก9แปลงยังไม่ถึง10แปลงนายขอ9แปลงยังไม่ถึง10แปลง ไม่มีชื่อบุคคล เขาบอกเป็นจำนวนแปลง เห็นไหม การจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยเป็นแปลงย่อย ไม่ใช่ว่าการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นคนย่อย <laughs> ไม่ใช่เป็นแปลงย่อย กฎหมายเขาให้ความสำคัญของจำนวนแปลง3 ปีนะ9แปลงลงมา ภายใน3ปีแล้วเราเข้าใจส่วนใหญ่ว่าเราเข้าใจเฮ้ย9แปลงลงมารวมแปลงคงด้วยนะครับถนนยกให้สาธารณะไม่นับหนึ่ง ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าเมื่อเกิน3ปี นะครับเมื่อครบ3ปีแล้ว ก็แบ่งเพิ่มอีกสิ ใช่ไหม ที่เราเข้าใจ และอีกจุดหนึ่งที่เราเข้าใจคือเฮ้ย9แปลง เรา9นายก9นายขอ9เขาบอกว่า9แปลงเนี่ยอันนี้คนละคนเนี่ย บางท่านก็เข้าใจอย่างนี้แต่โดยส่วนใหญ่เข้าใจว่า3ปี3ปีหลังจากนะ3ปีแล้วก็เป็นอิสระ แต่เราอย่าลืมข้อนี้นะครับ เราอย่าลืมข้อนี้คือ หนังสือเวียน คำสั่งประกาศต่างๆ ที่เป็นลักษณะของการตีความหมายของการเป็นหนังสือทำความเข้าใจ ของแนวทางปฏิบัติต่างๆ ที่บอกว่า นะครับ ทำอะไรได้หรือไม่ได้ยังไง ที่ผมเคยเล่าให้ฟังจำได้ไหมถึงแม้ว่าจะเกิน3ปีแล้ว แต่รอบแรกยังมีชื่อของเราอยู่ ยังปล่อยไม่หมด เราคิดว่าจะแบ่งแปลงคงเพิ่มเขามารวมกับแปลงเดิมด้วยครับที่ยังแบ่งไม่หมด เห็นไหมรายละเอียดมันเยอะ บางคนเป็นชื่ออีกคนหนึ่ง เขาก็มาตีความหมายว่า มีเขาเรียกว่า กลุ่มคนบุคคล บริษัทองค์กรที่อยู่เบื้องหลังที่ทำธุรกิจโดยมุ่งการค้าและหวังผลกำไรประมาณนี้อยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับเป็นหนังสือเวียนเป็นอะไรพวกลักษณะนี้ ดังนั้นสำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ทุกๆคนนะครับ ที่อาจจะยังไม่คมชัดลึกเรื่องประเด็นนี้เราจะต้องศึกษาให้ดี ไม่ใช่ว่าซื้อแปลงใหญ่จับแปลงใหญ่ ที่จริงแปลงย่อยแล้วข้างๆก็ถือว่าเป็นแปลงต่อเนื่องกันนะเป็นแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกันเหมือนกันนะ แล้วเราคิดว่าจะเล่นสเต็ปนี้ต่อกันน้ำกันไฟไว้แล้วเผื่อน้ำเผื่อไฟเผื่อถนนไว้หมดแล้วก็เลยยอมที่จะลงทุนตรงนี้ดูเรื่องนี้ให้ดีนะ สำคัญมากๆ เห็นไหมครับ ผมถึงบอกมาโดยตลอดไงสำหรับการเริ่มต้นเราจะต้องคำนวณเฉพาะแปลงที่เราลงทุนณช่วงเวลานั้น แล้วเลือกแปลงที่แบ่งออกมาแล้วให้มันจบ เลือกแปลงที่แบ่งออกมาแล้วให้มันจบ คล่องตัวง่ายดีสบายชิวๆและสำหรับการเริ่มต้นนะครับณวันนี้กฎหมายยังเปิดช่องยังให้โอกาสยังพอที่จะทำได้กันอยู่สำหรับการเริ่มต้น เริ่มแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก่อนยังทำได้ ถ้าวันนี้เราตัดสินใจโอ้โหจัดสรรทีเดียวเลยเพราะว่าขายดีลูกค้าติดต่อมาเยอะแยะมากมายยาวเหยียดเลย หัวใจสำคัญคืออะไรรู้ไหม เรายังไม่เคยบริหารจัดการหลังแรก ยังไม่เคยบริหารจัดการช่างผู้รับเหมาทีมแรกยังไม่เคยเห็นกระบวนการขั้นตอนต่างๆเยอะแยะมากมาย จากจุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆน้อยๆที่ค่อยๆขยาย อยู่ๆไปเล่นเกมใหญ่เลย เราจะรับไม่ได้เราจะรับไม่ไหว ศักยภาพ ที่เราพัฒนาตัวเองมันยังไม่ถึงจุดนั้น กลายเป็นไม่สนุก แล้วที่สำคัญคือ ทุนโคตรเยอะครับ ทุนของการจัดสรรตั้งแต่แรกคือเกี่ยวกับสาธารณูปโภค โดนทันที ไม่ว่าเราจะพัฒนาหรือว่าเราจะเป็นลักษณะของการค้ำประกันให้แบงก์ออกหนังสือการันตี ยังไงก็โดนทันทีใบอนุญาตจัดสรรถึงจะออกมาถึงจะได้รับโฉนด นะครับถึงจะได้โอนต่อให้กับลูกค้า แต่สำหรับทีมงานเรา ก้าวแปลงลงมาเราได้เริ่มหลังแรกทันทีจริงๆทุนที่เรามีอยู่ไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยหรือว่าเราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนเราได้เอามาสร้างบ้านหลังแรกจริงๆแต่เมื่อก่อนไม่มีใครมาบอกเรื่องนี้ไง ไม่มีใครมาบอกเรื่องนี้ให้มันถึงไง เข้าใจไหมครับ ก้าวแปลง3 ปี ได้เสมอไปไหมยังไงลองไปตีความดูรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วเราบอกมาโดยตลอดสำหรับทีมงานที่น่ารักของเราต้องปรึกษาขอความรู้ขอคำชี้แนะจากท่านเขา อย่าไปเถียงดุลยพินิจไม่เกิดประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลยตรงนั้น เพราะมันมีเกี่ยวกับหนังสือเวียนเกี่ยวกับคำสั่งเกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติระเบียบชี้แจงต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วมีเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาอีกนี่อันนี้สำคัญ นะครับบอกลึกขนาดนี้แล้วไม่รู้จะว่าไงอีก โอเคนะ ลองไปทบทวนกันดูลองไปฟังกันดู วางแผนให้ดีคำนวณเฉพาะต้นทุนณช่วงเวลานั้นไม่ต้องเผื่อไปเยอะแยะอะไรมากมาย ทางแก้ นะครับทางแก้สเต็ปขั้นตอนคือ เมื่อเราไปเจอที่หนึ่งแปลงอย่างที่บอกเราจะต้องตรวจสอบสถานภาพของที่ดินแปลงนั้นก่อนมีกรณีพิพาทไหมมีปัญหาอะไรไหมติดที่ป่าติดที่หวงห้ามต่างๆนานาไหมกำลังแย่งแบ่งมรดกกันอยู่หรือเปล่า และแปลงนี้อยู่ในเขตที่สามารถในอนาคตอยู่ในโซนสีอะไรที่สามารถจัดสรรได้หรือเปล่าพัฒนาอะไรได้หรือไม่ได้ยังไง ข้อมูลพวกนี้ต้องรู้ และถ้าให้ตรงประเด็นในเรื่องที่เราคุยกันตอนนี้นะ เราจะต้องรู้ ทิศทางลม ต้องรู้อีกว่าในพื้นที่ เขาตีความหมายว่ายังไง เขาตีความหมายเกี่ยวกับบุคคลว่ายังไงเขาตีความหมายเกี่ยวกับจำนวนแปลงว่ายังไง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจาะลึกลงไปอีก แปลงนี้เราสามารถทำอะไรต่อได้หรือไม่ได้โอเค step นี้ทำได้โอเค step นี้ทำได้ ก็จัดไปตามเขาเรียกว่าตามความเชื่อตามความภาวะความกดดันของเราณช่วงเวลานั้น แล้วก็อยู่ในเขตอึดอัดใจหน่อยๆแต่ไม่ต้องให้มันแบบโอ้โหเวอร์วังจาก2กระโดดไป20 30เลยไม่ต้องถึงขนาดนั้น step 2อาจจะกระโดดไปสัก6สัก7พอให้มันอึดอัดใจพอให้มันได้พัฒนาตัวเองในระดับหนึ่ง แต่ไม่ให้มันเกินความเชื่อที่โคตรไกลเลยกลายเป็นไม่สนุกน่าจะพอเข้าใจนะประเด็นที่พูด ทุกๆคนอยากที่จะประสบความสำเร็จหมด ก็แล้วแต่ว่าให้มันมี step มีขั้นตอน โอเคนะครับ9แปลง3ปีคุยกันสั้นๆง่ายๆเพราะทีมงานเราถึงแม้ว่าจะได้เรียนแล้วจะสอนกันแล้วจะย้ำกันแล้ว แต่มันเป็นข้อกฎหมายและมันเป็นเรื่องของการตีความและมีดุลยพินิจเข้ามาเกี่ยวข้องและมีเกี่ยวกับหนังสือเวียนคำสั่ง นะครับ อะไรล่ะธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ละพื้นที่อาจจะมีการตีความหมายความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันก็เลยต้องมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้างาน นะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บ้านหลังที่หนึ่ง เนื่องจากด้านหลังของเรากระจกมาติดตั้งแล้ว ทีมงานช่างแต่ละทีมแต่ละชุดเรามีทีมที่ชำนาญถนัดในด้านนั้นๆหน้างานไหนที่ทีมไหนว่างแล้วสามารถทำได้เราก็รันไปก่อน ไม่ใช่ว่าต้องทาสีก่อนสัก3วัน5วันถึงจะทำตรงนี้ไม่ทีมกระจก ว่างสามารถติดตั้งได้แล้วสีรองพื้นตรงไหนพอจะทาก่อนล่วงหน้าได้ให้ทีมงานนอกรอบของเราทาก่อนแล้วทีมกระจกก็มาติดตั้ง นะครับพรุ่งนี้ทีมงานสีจริงเข้า กระจกมาแล้วเราก็เลยต้องปิดไว้ตามความเหมาะสมเพื่อที่จะได้ ทำความสะอาดเช็ดกันง่าย ไม่ให้มันเลอะเทอะ เห็นไหมครับด้านหลังผม เห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูและในส่วนของ ท่อระบายน้ำรอบบ้าน แป๊บเดียว สวยงามแล้วไปอยู่ใต้ดินเรียบร้อยแล้วโผล่มาเฉพาะบ่อพัก ในส่วนของการเทพื้นรอบบ้านพร้อมเทวันอังคารนี้แล้ว ยื่นกู้แล้วนะครับยื่นกู้แล้วเนี่ยยื่นกู้แล้วหลังที่1หลังที่2ยื่นกู้วันนี้ เอกสาร ในส่วนของ ลูกค้าก็สมบูรณ์ในส่วนของเราก็มีเอกสารบางส่วนที่ต้องเพิ่มเติมแต่ในส่วนของลูกค้าโอเคผ่าน โปรโมชั่นดีด้วยเดี๋ยวเจรถจะมาแชร์เกี่ยวกับโปรโมชั่นในโอกาสต่อไป วันนี้ไปได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับโปรโมชั่นโอ้โหดีมากๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลือก ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าของเรา เพราะเราคือโครงการที่มีศักยภาพคือโครงการที่พาลูกค้าดีๆพาลูกค้าที่ดีเจ๋งๆเท่านั้นไปให้เขา กรณีที่ท่านเจ้าของโครงการวิเคราะห์ลูกค้าก่อน นะครับก่อนที่จะส่งให้แบงค์ ให้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมีผลนะครับมีผลกับโครงการโดยตรงมีผลกับลูกค้าโดยตรงมีผลกับการที่เขาจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรให้กับเราโดยตรงเช่นกันบางท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ เดี๋ยวให้เจรถมาแบ่งปันในโอกาสต่อๆไปเดี๋ยววันนี้พาไปดูหน้างานก่อน โอเคสวัสดีครับคุณแสนคุณบุ๋มบิ๋มนะครับคุณพิธิพัฒน์คุณกรชัยทีมงานเราทุกๆคนสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา โครงหลังคาโรงจอดรถของเราจัดไป2หลัง3วัน2หลัง3วัน ทำโครงหลังละวันแล้วก็มุงอีก1วัน2หลังจบ3วัน โครงหลังคาโรงจอดรถ นะครับ slope ประมาณ15 องศาได้ slope ทีมงานเราสอบถามมาลักษณะของแบบบ้านเนื่องจากเราย่น ห้องนอนไปนะครับแล้วให้ ห้องรับแขกยื่นออกมาโรงจอดรถเราจะจอดข้างๆห้องรับแขกนะ นั่นแสดงว่า จุดที่ลงหลังคาโรงจอดรถชนกับ ผนังบ้านน่ะ ระดับของหลังคาเนี่ย ไม่ชนเชิงชายนะครับ ไม่ชนเชิงชายนะแต่ถ้าเป็นแบบเฟส1เฟส2ซึ่งโรงจอดรถอยู่ด้านหน้าชนเพราะองศามันได้ แต่ step นี้นะครับระยะองศามันจะต้องถูกบังคับไม่ให้ชน เชิงชายโรงจอดรถ บางทีมันนิดเล็กๆน้อยๆห่างประมาณ10 เซนได้จากเชิงชาย ประมาณนั้น นี่ครับ ปรับพื้นแล้วนี่ไงเมื่อวานนี้ท่อระบายน้ำรอบบ้าน จัดไป กบดินแล้ว เริ่มที่จะแต่งข้างๆบ่อพักแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูนี่ฟึบ เราออกสองฝั่งนะครับท่อระบายน้ำรอบบ้านเราออกสองฝั่งสองฝั่งในความหมายคือมุมหน้าบ้านซ้ายขวา แล้วก็จะมาเชื่อมกับบ่อพัก ตรงถนนภายในโครงการไง บ่อพักที่เราวางท่อระบายน้ำใหญ่นะครับถนนภายในโครงการเราก็จะมาเชื่อมกันออก มุมหน้าบ้านสองฝั่งเลยซ้ายขวาเลยนี่ กบเรียบร้อย ตีแบบเบื้องต้นเรียบร้อยในการที่จะเทพื้นวันอังคารนี้ ปรับระดับบดอัดดินในโอกาสต่อไปวันนี้ก็แต่งระดับดินก่อน นะครับส่วนไหนที่ปรับได้ระดับเบื้องต้นแล้วก็ตีแบบไว้ เดี๋ยวเขาจะบดอัดดินรองทรายแล้วก็บดอัดอีกรอบนึง แล้วก็เจาะเหล็กฝากคาน แล้วก็ปูตะแกรงไวเมด นะครับแล้วก็เทพื้น พื้นรอบบ้านเราเทออกมาจากผนังบ้าน1 เมตรความหนา10 เซน นะครับ ท่อ อันนี้บ่อพักนะบ่อพักจิ๋วของท่อระบายน้ำรอบบ้าน ระยะประมาณ4เมตรเราใส่บ่อพักที่หนึ่งบางช่วงก็3เมตร50ถัวเฉลี่ยกันไป ระยะประมาณ4เมตรเราจะใส่บ่อพักจิ๋วทีหนึ่ง บ่อพักมันจะอยู่ใต้ดิน ถ้าความสูงจริงๆก็คือแทบจะมันไม่สุดอยู่แล้วแล้วก็ก่อขอบปากมันเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับก่อเพิ่มขึ้นมาอีกนี่ใช้อิฐแดงก่อเพิ่มขึ้นมา โอ้โห ท่ออันนี้คือท่อระบายน้ำ ที่ออกมาจากการใช้ภายในบ้านของเราถูกการบำบัดก่อนนะครับถึงปล่อยออกมาเนี่ย ถูกการบำบัดก่อนนะถึงปล่อยออกมา ท่อ4นิ้วนี่ใช้กับอะไรครับนี่ใครรู้บ้าง อันนี้2นิ้ว2นิ้วใช้กับอะไร4นิ้วใช้กับอะไร4นิ้วนี่ใช้กับถังแซก2นิ้วใช้กับท่อระบาย อ่างซิงค์ อ่างล้างหน้า นะครับ แล้วก็ท่อระบายน้ำภายในห้องน้ำ ซิงค์นี่ประมาณนิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง2นิ้วก็ได้ซิงค์ แต่ว่า ถังแซกของเราจะต้อง4นิ้ว นี่เราก็จะ เขาเรียกว่าท่อระบายอากาศเราจะมาฝากไว้อย่างนี้นะครับ วิ่งออกมาจากถังแซกนะตัวนี้ใช้นิ้วครึ่ง วิ่งมาอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวเราจะทาสีที่จริง ไว้ในซอกนี้ก็ได้ไว้อย่างนี้ก็ได้ก็ไม่เสียหายอะไร นะ เราก็จะทาสี มันเป็นสีเดียวกันก็สวยงามครับ บางที่เขาก็ไว้ข้างๆบ้านอย่างเงี้ยก็มีแต่ของเราจะ ไว้ที่กำแพงบ้าน วิ่งมาเก็บไว้ที่กำแพงบ้าน เป็นท่อระบายอากาศของถังแซก เนี่ยบริเวณหลังบ้านนะครับดูแล้วดินน่าจะเหลือบางส่วนเหมือนกันนะครับนี่ ดินน่าจะเหลือ ดินน่าจะเหลือ หลังนี้พื้นที่เยอะ ดินก็เหลือเยอะ เคลียร์ออกอีกนะฮะ แต่ละงานนี่คือใช้พลังครับ แต่ละงานนี่ใช้พลังหมดเราก็ต้องมีทีมงานที่มีความชำนาญในด้านนั้นๆงานเราถึงจะเร็วนะครับ นี่พื้นที่โรงจอดรถโอ้โห บรรยากาศสบายๆ โรงจอดรถเราก่อนที่จะติดฝ้าเราจะต้องมาเดินไฟนะครับขอบคุณช่างเก่งและก็ทีมงานมากๆนี่เขาก็มาเดินท่อไฟไว้ เขาก็มาเดินท่อไฟไว้ปุ๊บทีมงานฝ้าก็จะมาติดตั้งฝ้า ปุ๊บแล้วเขาก็จะเจาะรูแล้วก็ดึง ท่อไฟลงมาห้อยไว้ตรงจุด center ตามตำแหน่งที่เราจะติดตั้งไฟในโอกาสต่อไป มุงเสร็จเมื่อวานนี้วันนี้ทีมช่างไฟเราก็ มาดึงท่อไว้รอ งานก็จะสัมพันธ์กันรันกันไปอย่างนี้ส่วนไหนที่เราจะวางแผนช่วยช่างส่วนไหนที่เราจะเร่งอะไรเราก็ต้องแจ้งช่างบางทีบางช่างเขาถ้าเราไม่บอกเขาเขาก็ไม่รู้นะว่าเราจะโฟกัสตรงไหนเราจะเร่งตรงไหนยังไง เข้าใจไหมบางทีเขาอาจจะให้ช่างไปฉาบหลังที่3หลังที่4ต่อก็ได้เราก็ต้องบอกเขาว่าช่างพอดีหลังที่1หลังที่2ยื่นกู้แล้ว เคลียร์หลังที่1หลังที่2เลย ท่อระบายน้ำรอบบ้านพื้นรอบบ้านกำแพงจัดเลยครับ เราจะได้เทถนนกันในโอกาสต่อไป ก็จะได้วางแผนดูเพราะเป็นทีมเดียวกันเป็นชุดเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเราจะไปคิดว่าช่างเขารู้เขาเข้าใจแล้วไม่ใช่นะเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจะต้องสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศชิลๆนะครับที่เราเห็นอยู่หลังที่1 2ยื่นกู้แล้วนะครับ ทีมงานเราดูนะนี่คือภาพของบ้านที่ยื่นกู้แล้ว เพราะ step ขั้นตอนหลังจากที่เรายื่นกู้เขาก็จะรวบรวมเอกสารคีย์ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ เขาเรียกอะไรอนุมัติเบื้องต้น เขาจะส่งประเมินออกมา 1-2 อาทิตย์นะครับประเมินก็จะออกมา ดูมันเผินดูเหมือนเหลือเยอะใช่ไหม ดูเหมือนเหลือเยอะใช่ไหมที่จริงไม่ได้เยอะเลยนะ <laughs> อย่างเช่นทีมงานรั้วระแนงเนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับวันอังคารนี้เราเทพื้นแล้ว สีก็น่าจะถ้าเต็มที่ก็น่าจะประมาณ3วัน ฮะ สีรั้วระแนงเขาจะตัดแล้วก็มาติดหน้างานเลย พื้นละบ้านเขาก็เทแค่เทวันหนึ่ง คือเทครึ่งวันแล้วก็ปรับอีกครึ่งวันนะครับปรับขัดอีกครึ่งวันก็จบกระเบื้องก็น่าจะปูประมาณสัก3วันกระเบื้องลงจอดรถเราปูให้ด้วยนะครับมีกระเบื้องลงจอดรถให้ด้วยจัดไปเลยจัดเต็มไปเลย ให้ทีมงานเราเห็นภาพไปด้วยกัน ในส่วนของถนนภายในโครงการเราน่าจะเทถึงหลังที่ไม่เกินหลังที่3เพราะหลังที่3มันมีแนวรั้วอยู่พอดี แนวรั้วมันถึงหน้าบ้านหลังที่3พอดี เทถึงหลังที่3ก็จะขุดท่อ ครึ่งวันวางท่ออีกครึ่งวันแล้วก็ ยาขอบยาแนวต่างๆนะครับแล้วพอวันต่อไปก็ปรับพื้น ช่วงบ่ายก็ วันต่อไปก็แมคโครก็ปรับพื้นช่วงบ่ายก็ ทีมงานแล้วก็บดอัดแต่ง แล้วก็ลองทรายอีกวันหนึ่งแล้วก็เทอีกวันหนึ่งรวมแล้วประมาณ4วัน เทเสร็จ อันนี้คือประเมินนะประเมิน จากพื้นที่ที่เราเห็น <laughs> นะครับก็ประมาณนั้น นี่ ฟึบ7หลังสบายๆชิวๆนะครับ7หลังสบายๆชิวๆ ในส่วนของผม อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยว นะครับในส่วนของผมก็อย่างที่บอก พอเราเดินทางมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย step ลักษณะนี้ มันโอเคมัน chill มันมีเวลามันได้ใช้ชีวิตมันได้ ผ่อนคลายเราไม่ได้ไป โฟกัสไปวุ่นวายอยู่กับหน้างานจนเกินไป เราทำใน step ที่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตจริงๆหนึ่งหลังเมื่อเรารู้ step รู้ขั้นตอนของบ้านแล้วเราแทบจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับมันเลยนะครับ เราบริหารภาพรวมว่าเราต้องการตรงไหนยังไงแล้วเราก็แจ้งทีมงานเรา ส่วนของต่างๆมันมีอยู่ในข้อมูลของเราอยู่แล้ว ทุกวันนี้ผมจ้างเฉพาะฝีมืออย่างเดียวนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเราจัดหาให้ มันทำให้เรารู้สึกคล่องตัวมากๆแล้วส่วนต่างที่เราได้ 30% สูงเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่อยากสื่อสารให้กับทีมงานเราได้เห็นภาพ ทุกคนอยากที่มีโครงการจัดสรรขนาดใหญ่โอ้โหอยากที่จะเป็นเจ้าของโปรเจกต์โอ้โห500 ล้านพันล้านกันหมดแหละครับ แต่เราอยู่ที่เราว่าเราเป้าหมายของเรามันคืออะไร พอมาถึงเฟส7แล้วนะผมมองว่า step ขั้นตอนของการสร้าง3หลัง5หลัง9หลังลงมาโดยที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรเนี่ย เราได้ใช้ชีวิตมากกว่า บางโปรเจกต์โครงการจัดสรรนะครับ100หลัง200หลัง500หลัง3ปี5ปียังปิดยังเขาเรียกว่ายังปิดโปรเจกต์ไม่จบเลย ยังปิดไม่เสร็จเลยยังไม่จบโปรเจกต์เลยยังขายไม่หมดเลยถ้าพูดกันง่ายๆยังโอนไม่หมดเลย แต่ของเรา7หลัง9หลังไม่เกิน6เดือน จบครับ แล้วความสุดยอดคือระหว่างที่เราเดินทางถึงแม้ว่ายังไม่ได้โอน เราได้ใช้ชีวิตด้วยนี่คือความสะใจ พอโอนก็ยิ่งสะใจเห็นไหมเข้าเดือนที่อันนี้คือเราเดินทางมาถึง3เดือนเต็มนะ3เดือนเต็มตอนนี้กำลังเข้าเดือนที่4เข้าเดือนที่4เริ่มยื่นกู้แล้ว เริ่มที่โอนแล้วเริ่มมีผลลัพธ์แล้ว แต่ถ้าเป็นโครงการจัดสรรเฉพาะขออนุญาตต่างๆเนี่ยก็เป็นครึ่งปีแล้วนะ สาธารณูปโภคอีกเป็นปีแล้วนะครับก่อนที่จะเริ่มขายหลังแรก นะครับก็ประมาณปีครึ่งถึง2ปีก่อนที่ได้เริ่มโอนหลังแรกถ้าเป็นขนาดเล็กก็อาจจะประมาณสักปีนึง ถึงจะได้เริ่มขายหลังแรก เราเห็นภาพไหมเห็นภาพไหมแล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนแต่หลักๆคือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไปวิ่งตามใคร โฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเอง ลองไปทบทวนดูนะ9แปลง3ปีเสมอไปไหมคืออะไรเป็นยังไง นี่คือโอกาสของพวกเราทุกๆคน อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันในโอกาสต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย